ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน Wiangwai นายสุชาทิพย์ บุญประเสริฐ ตอนที่ หนึ่ง การดำเนินงาน สี่ ด้านของสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ดำเนินปรับปรุงหลักสูตร โดยวิเคราะห์ความต้องการของโรงเรียน วางแผนพัฒนาหลักสูตร โดยการวิเคราะห์ความจำเป็นของสถานศึกษา ชุมชน หลักสูตรมีการยืดหยุ่นสอดคล้องกับเป้าหมายให้เป็นปัจจุบัน หนึ่งจุดสอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกระบวนการเรียนรู้เรียนมีโครงการพัฒนายกผลสัมฤทธิ์ทางหารเรียน ครูประจำชั้นมีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล คณะครูเข้าเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อเก็บข้อมูลพื้นฐานนักเรียน มีการศึกษาหลักสูตร กำหนดการสอน จัดการเรียนการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ ลงมือปฏิบัติ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งในโรงเรียนและชุมชน โดยมีการบูรณาการกลุ่มสาระตามสภาพแวดล้อม และมีการประเมินผลและซ่อมและเสริมให้กับนักเรียนตามศักยภาพ หนึ่งจุดสาม การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนมีการวางแผนและดำเนินการพัฒนาระบบการวัดผลประเมินผลการรู้ โดยใช้เครื่องมือวัดและประผลอย่างเป็นระบบและประเมินให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่หลากหลายและควบคุม นักเรียนมีส่วนร่วมในการประเมิน โรงเรียนมีระเบียนการวัดประเมินผลของสถานศึกษาที่มีมาตรฐาน โดยการแจ้งผลการเรียนให้กับนักเรียนผู้ปกครอง ชุมชนทุกครั้ง และโรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนงานพัฒนา แผนปฏิบัติงานประจำปี มีโครงการการและแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ มีการส่งเสริมพัฒนาใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาทั้งคณะครูและนักเรียน และมีการพัฒนาสื่อที่หลากหลายมีทะเบียนสื่อและเผยแพร่สื่อ หนึ่งจุดห้า การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการนิเทศติดตาม กำกับการใช้หลักสูตรโดยใช้วิธีการหลากหลาย มีแผนการนิเทศติดตาม กำกับอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง นำผลการนิเทศมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน หนึ่งจุดหก การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา โรงเรียนมีการส่งเสริมให้คณะครูมีความตระหนักการทำวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษา มีการทดสอบของนักเรียนมาวิเคราะห์ และนำไปพัฒนาโดยคณะครูจะมีการทำวิจัยเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างน้อยคนละ หนึ่ง เรื่องต่อปีการศึกษาส่งผลให้การแก้ไขปัญหาและพัฒนาของนักเรียนดีขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่นๆ คณะครูมีการประชุมแลกเปลี่ยนรู้ภายในโรงเรียน และสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนทุกกิจกรรม และมีการประเมินความพึงพอใจของชุมชนเพื่อสร้างความยั่งยืน และนำผลงานเผยแพร่จัดนิทรรศการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเผยทางผลงานทางยูทูบ สอง ด้านการบริหารงบประมาณ สองจุดหนึ่ง การจัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณ โรงเรียนได้มีแผนงานงบประมาณการเงินและพัสดุตามแผนปฏิบัติการประจำปี และมีโครงการที่สอดคล้องตามความต้องการของโรงเรียน โดยมีทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินการ มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบตามขั้นตอน มีการจัดตั้งคณะกรรมการและความคิดเห็นจากสถานศึกษา สองจุดสอง การจัดการทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประปีที่สอดคล้องกับภารกิจของโรงเรียน มีนโยบายและจุดเน้นตามนโยบายของสำนักงานเขต และครอบคลุมงบประมาณของโรงเรียนแผนปฏิบัติประจำปีได้ผ่านความเห็นของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการอนุมัติงบประมาณของโรงเรียนใช้จ่ายตามงบประมาณสอดคล้องตามแผนที่ทุกครั้ง สองจุดสาม การดำเนินการทางการเงิน เจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนได้เข้าร่วมการอบรมเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับการเงินจากสำนักงานเขต โดยศึกษาคู่มือต่างๆ และได้ดำเนินการทางการเงินอย่างเป็นระบบตามขั้นตอน มีการการออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้งที่ได้รับเงิน และมีการบันทึกการรับเงินปีที่เป็นปัจจุบัน มีทะเบียนคุมครบถ้วน มีหลักฐานการจ่ายเงินที่ได้รับการอนุมัติ และมีการการเก็บเงินสดตามระเบียบของทางราชการ สองจุดสี่ การดำเนินการพัสดุ โรงเรียนมีการมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียนได้ดำเนินการเข้าอบรมเพิ่มเติมความรู้จากสำนักงานเขตเกี่ยวกับพัสดุ โรงเรียนมีข้อมูลความต้องการของผู้ขอใช้พัสดุอย่างชัดเจนและมีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจรับที่ถูกต้อง มีการลงบัญชีวัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สินให้เป็นปัจจุบัน อีกทั้งทุกปีมีการตรวจสอบพัสดุประจำที่เป็นปัจจุบัน เมื่อหน่วยงานต้นสังกัดเข้ามาการนิเทศและติดตามทางโรงเรียน สองจุดห้า การจัดทำรายงานงบประมาณ โรงเรียนจัดทำรายงานงบประมาณ ได้จัดทำแบบพิมพ์บัญชี ทะเบียนต่างๆ มีทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณเป็นปัจจุบัน และรายงานเงินคงเหลือประจำวันให้สำนักงานเขตทุกๆ สิ้นเดือน สองจุดหก การตรวจสอบติดตามการใช้งบประมาณ โรงเรียนมีการติดตามการใช้เงินงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และมีการแต่งตั้งผู้ตรวจสอบการรับ จ่ายเงิน สามารถตรวจสอบได้และมีการรายงานผลการใช้งบประมาณทุกครั้ง สองจุดเจ็ด การบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อการศึกษา โรงเรียนมีการสนับสนุนจากท้องถิ่นด้วยดีตลอดมา และมีการติดตามประสานงานของความร่วมมือจากองค์กรอื่น อีกทั้งทางโรงเรียนยังใช้ทรัพยากรทางการศึกษาอย่างคุ้มค่าและเป็นประโยชน์อย่างสูงสุด มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการใช้ทรัพยากรทางการศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนทุกช่องทาง สาม ด้านการบริหารงานบุคคล สามจุดหนึ่ง การจัดระบบบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีการจัดระบบแผนอัตรากำลัง เพื่อการประสานการดำเนินการและประเมินสภาพอัตรากำลังตามความต้องการกำลังคนในสถานศึกษา สามจุดสอง การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน สถานศึกษามีการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน โดยมีการกำหนดตัวชี้วัดและวิธีการที่ชัดเจน ซึ่งมีการแจ้งผลการประเมินกลับให้ผู้ปฏิบัติ นำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาบุคลากรสายฐานศึกษา สามจุดสาม การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลา สถานศึกษาปฏิบัติตามระเบียบและแนวปฏิบัติที่กำหนดขึ้น โดยจัดทำบัญชีรายงานและการบันทึกข้อมูลการลาประเภทต่างๆของครูและบุคลากรทางการศึกษา สามจุดสี่ การดำเนินงานด้านวินัยและการรักษาวินัย สถานศึกษามีการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีการเสริมสร้างและพัฒนาวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามจุดห้า การส่งเสริมครูให้มีคุณธรรมและจริยธรรม และจรรยาบรรณตามมาตรฐานวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูรักและเมตตาศิษย์อบรม สั่งสอนให้แก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถด้วย โดยครูประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์และไม่แสวงหาประโยชน์อันใดจากศิษย์ อีกทั้งครูพัฒนาตนทั้งในด้านวิชาชีพอยู่เสมอและรักและศรัทธาในวิชาชีพครู สามจุดหก งานส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูและบุคลากรทางการศึกษามีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ได้รับการพัฒนามีความมั่นคงในการประกอบวิชาชีพ สถานศึกษามีส่งเสริมการดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ประพฤติตามระเบียบวินัยและจรรยาบรรณของวิชาชีพ สามจุดเจ็ด การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษามีการสำรวจและจัดทำแผนงานหรือโครงการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร อีกทั้งส่งเสริมการดำเนินการฝึกอบรมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานและพัฒนาวิชาชีพต่อไป สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป สี่จุดหนึ่ง การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ สถานศึกษามีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานที่ครอบคลุม และจัดทำระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่ แล้วนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการจัดการศึกษา โดยสถานศึกษามีการบริการข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ สี่จุดสอง การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา สถานศึกษาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ ซึ่งผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายของสถานศึกษา สี่จุดสาม ระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาศึกษาสภาพปัญหาการดำเนินงาน โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ตามความพร้อมของโรงเรียนจากสภาพปัจจุบันปัญหาในการดำเนินการระบบงานสารบรรณในโรงเรียน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา จากนั้นนำผลการวิเคราะห์มาออกแบบระบบงานสารบรรณ โดยนำระบบงานสารบรรณที่ปรับปรุงให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานแล้วไปใช้ปฏิบัติงานจริง เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาระบบงานสารบรรณให้ดียิ่งขึ้นต่อไป สี่จุดสี่ การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา สถานศึกษามีแผนงานโครงการ มีผู้รับผิดชอบการดำเนินงานดูแลควบคุม กำกับติดตาม ซึ่งมีอาคารสถานที่ถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย และมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอกับนักเรียน โดยสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และมีระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้การได้ดี ปลอดภัย มีระบบการป้องกันอันตรายที่เตรียมพร้อมนำมาใช้การได้ตลอดเวลา สี่จุดห้า งานกิจการนักเรียน สถานศึกษาวางแผนงานการจัดกิจการนักเรียน โดยมีการจัดบุคคลที่รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรมและคอยควบคุมดูแลการปฏิบัติงาน อีกทั้งมีการการรายงานผลจากการปฏิบัติงานผ่านการประชุม สี่จุดหก การประชาสัมพันธ์การศึกษา สถานศึกษามีการกรองการเผยแพร่และการได้รับข้อมูลข่าวสาร โดยมีเครือข่ายการประสานงานการประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอกองค์กร ที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานต่อสาธารณชน บริการด้านข้อมูลข่าวสาร สี่จุดเจ็ด การควบคุมภายในหน่วยงาน สถานศึกษามีการประเมินการปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยมีข้อมูลและรายงานทางการเงินที่ถูกต้องครบถ้วน เชื่อถือได้ อีกทั้งมีคำสั่งแต่งตั้งการมอบหมายงานที่ชัดเจน และมีการประชุมสร้างความเข้าใจแก่บุคลากรในองค์กร ซึ่งบุคลากรมีการปฏิบัติตามนโยบายกฎหมาย เงื่อนไขสัญญาข้อตกลงระเบียบข้อบังคับต่างๆของหน่วยงานอย่างถูกต้องและครบถ้วน
ตอนที่สองการดำเนินงานตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การส่งเสริมปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนมีความตระหนักและสร้างวินัยและความจงรักภักดี ส่งเสริมการอบรมกิจกรรมหน้าเสาธงกิจกรรมวันสำคัญและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน โรงเรียนมีการใช้หลักสูตรสถานศึกษาที่มีคุณภาพ โดยมีการประเมินการใช้หลักสูตรและการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยอยู่เสมอ การเสริมสร้างทักษะอาชีพ การเรียนรู้แบบ Active Learning และการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน อีกทั้งทางโรงเรียนมีการส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ในโรงเรียน ส่งเสริมการอ่านในโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สร้างแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งบริเวณโรงเรียน ห้องสมุดห้องเรียนและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน้าเสาธง เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้และอ่านคล่องเขียนคล่อง การจัดการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา ทางสถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้นอกสถานที่เช่นการทัศนศึกษาสถานที่ต่างๆ ในด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ทางโรงเรียนมีการส่งเสริมนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ เช่นการวาดภาพกราฟิกและการวาดการ์ตูนเรื่องสั้น การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนทุกปี โดยเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางและส่งเสริมกิจกรรมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โดยโรงเรียนส่งเสริมและมีการเสริมแรงให้นักเรียนพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอเพื่อเกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืน โรงเรียนสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา สร้างความตระหนักของความปลอดภัยโดยการจัดสภาพบริเวณโรงเรียนอย่างปลอดภัย และสร้างแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยสถานศึกษาโดยเน้นนักเรียนครูชุมชนและเครือข่ายความปลอดภัยของโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนหนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์กิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์ทรงพลังแห่งเสียงกับสุขภาพจิตของนักเรียนซึ่งเป็นกระบวนการส่งเสริมการปรับพฤติกรรมความสัมพันธ์อารมณ์และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข จากการดำเนินงานพัฒนางานทั้งสี่ด้าน ทางโรงเรียนบ้าน Wiangwai จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดผลต่อนักเรียนที่ยั่งยืนต่อไป